สวัสดีครับทุกคนแล้วขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ N B A Scouting Report ครับ ซึ่งอันนี้เป็น Special ครับ ถามว่าทำไมเป็น Special ครับ เพราะว่าเราจะมาเจาะลึกผู้เล่นใน Draft Class นะครับ ของปี สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาถึงนี้นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าตั้งใจทำขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์กันให้เยอะด้วย รวมถึงสามารถนะครับกดปุ่มจอยได้ด้วยนะครับ เพื่อมาเป็นสมาชิกกับช่องเรานะครับ มีอยู่ สาม tier ด้วยกันเนาะก็สามารถกดไปดูได้ว่าอยากจะสมัคร tier ไหนนะครับ เพื่อมาเป็น Family นะครับ ร่วมกับพวกเรานะฮะอ่ะโอเค ในวันนี้ครับ เราจะมาเปิดประเดิมด้วยคนแรกครับ คนนี้เรียกได้ว่ามีสิทธิ์ที่จะกลายเป็น draft อันดับหนึ่งเลยครับ เพราะว่าหลายๆ คนก็พูดถึงอ่ะต้องใช้คำว่าหลาย ๆ สื่อสินะครับ คนคนนี้ก็คือ Jabari Smith Junior นั่นเองครับ แล้วถ้าใครสนใจเครื่องซีลนะครับ ผมขอแนะนำ SN Mark ครับ ยี่สิบสอง ปีแห่งคุณภาพครับ จำหน่ายเครื่องซีลสุญญากาศ เครื่องซีลปากถุงทุกชนิด เครื่องซีลสายพานและก็อีกมากมายนะครับ ส่งสินค้าพร้อมสอนการใช้งานด้วย แล้วก็มีบริการหลังการขายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้เครื่องซีลก็สามารถติดต่อ SN Mark ไปได้ ผมทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ใต้ description ด้านล่างแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มเนี่ยครับ ผมขอบอกแหล่งข้อมูลก่อนว่าผมนำมาจากเว็บ The Ringer ที่ Kevin O'Connor เป็นคนเขียนนะครับ ผมจะเป็น bullet point ต่างๆ แล้วกันสำหรับข้อมูลที่นำมาจาก The Ringer เนาะเพราะนอกจากนั้นเนี่ยผมก็ยังไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากอีกหลายแหล่งครับ อย่างเช่นทางด้านของ เอส บี Nation ทางด้านของ ซี บี เอส Sport นะครับ แล้วก็จากที่อื่นอีกด้วย แล้วก็พยายามอ่านข้อมูลหลาย ๆ ข้อมูลเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่า เฮ้ย ทางด้านของ Jabari Smith เป็นอย่างที่ Kevin O'Connor เขียนจริง ๆ หรือเปล่านะะก็เดี๋ยวจะมีข้อมูลเสริมเข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอไปฟังกันเลยดีกว่านะครับ เรามาเริ่มจากเรื่องง่ายๆกันก่อนดีกว่าครับ ทางด้านของ Jabari Smith Junior เนี่ยครับ แกเล่นเป็น forward อยู่ที่ Auburn University นะครับ มีส่วนสูงอยู่ที่ หก ฟุต สิบ ครับ น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบ ปอนด์ หรือถ้าจะแปลงให้เป็นที่คนไทยเข้าใจง่ายๆก็คือสูง สองร้อยแปด เซนติเมตรครับ แล้วก็น้ำหนักประมาณ เก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ในขณะที่เขายังเล่นให้กับ Auburn เนี่ยนะครับ คือตัวของเขาเนี่ยก็ทำไป สิบหกจุดเก้า แต้มต่อเกมนะครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมีมากกว่านั้นครับ นั่นก็คือการยิง สาม แต้มอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือการยิง สาม แต้มนะครับ แล้วก็ attempt เนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า ครั้งต่อเกมเลยด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าอ่ะแล้วถ้ารวมทั้งหมดล่ะ แกยิงไปกี่ลูกนะครับ สาม แต้มที่แกยิงไปเนี่ยคือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ลูกเลยทีเดียวนะครับ มี หนึ่ง บล็อก แล้วก็ steal หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมนั่นเองฮะ ส่วนเรื่อง rebound เนี่ยอยู่ที่ เจ็ จุดสี่ ครั้งต่อเกมฮะ อันนี้คือสถิติอย่างง่ายๆนะครับของจาบารีสมิธ คำนิยามของจาบารีสมิธจูเนียร์ที่เควินโอคอนเนอร์มอบให้เนี่ยครับ ก็คือ hard worker ครับ เป็นคนที่ทำงานหนัก แล้วก็มี unblockable jump shot การยิง jump shot ที่บล็อกไม่น่าจะได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดเรื่องนี้กันต่อนะครับ ในตอนที่เราพูดถึงความสามารถของจาบารีสมิธเนาะ ทีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ครับ ทางด้านของเควินโอคอนเนอร์ยังบอกไว้อีกว่า an elite versatility on defense ครับ นั่นก็คือแกมีความอเนกประสงค์ค่อนข้างมากในเรื่องเกมรับนั่นเอง ทีนี้ถามว่า อ่ะ แล้วแกจะเหมือนใครล่ะนะครับ ทางด้านของเควินโอคอนเนอร์ก็ให้มาว่าเป็นราชาลูอิสนะครับ แต่ว่าเป็น two way player นะ ก็คือเป็นผู้เล่นที่ได้ทั้งเกมรุกทั้งเกมรับเอาไปใส่ในตัวราชาลูอิส แต่ว่าเด็กๆ หรือว่าคนที่เพิ่งจะมาดูบาสใหม่ๆ อาจจะยังไม่รู้ว่า เฮ้ย ราชาลูอิสคือใคร อันนี้น่าจะง่ายขึ้นครับ นั่นก็คือแฮร์ริสันบาร์นที่สูงขึ้น อ่า นะครับ พอจะนึกภาพออกแล้วใช่ไหม หรือถ้าอยากจะให้นึกภาพออกจริงๆ มากกว่านั้นนะครับ ทางด้านของเควินโอคอนเนอร์ก็ยังได้บอกอีกว่าเขามีความเป็นไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเบื้องต้นอีกช็อตหนึ่งฮะ เราจะมาเริ่มจากเรื่องที่ดีกันก่อนนะครับ ทางด้านของจาบารีสมิธจูเนียร์เนี่ย แม้ว่าจะมีส่วนสูงอยู่ที่หกฟุตสิบนะครับ แต่แกเป็น shooter ที่ค่อนข้างดีมากๆ หรือเรียกได้ว่าเป็น big man shooter ที่ดีที่สุดใน draft class นี้จะพูดอย่างนั้นเลยก็ไม่แปลกครับ เท่าที่ผมไปหาข้อมูลต่างๆมานะครับเควินโอคอนเนอร์นะครับ บรรจุไว้เลยครับว่าเป็น lethal spot up shooter with an undeniable jump shot ก็คือแบบคุณไม่สามารถหยุดเขาได้เว้ยนะครับ แล้วก็นึกภาพออกไหมว่าการที่เขาเป็นเอ่อ stretch four หรือว่า stretch five เนี่ย การที่แกยิง สาม ได้โดยที่ส่วนสูงหกฟุตสิบ มันทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้น และอาจจะเหมาะกับหลายทีมมากๆนะครับ พอแกไปเล่น space แกก็ยังมีพื้นที่ในการยิงและยิง สาม แต้มแม่นถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะทุกคน อันนี้คือเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆสื่อค่อนข้างชอบเขาในเรื่องนี้ และไม่ค่อยมีใครปฏิเสธเขาในเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาถึงอย่างต่อไปครับ เรื่องการ pull up ของสมิธนะครับ หรือว่าการยิงจากตรงไหนก็ได้เนี่ย อันนี้คือจุดแข็งของเขา แม้ว่าจะค่อนข้าง tough shot หรือว่าจะอยู่ภายใต้ความกดดันเนี่ย สมิธก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยครับ มีการมี turnaround jump shot jump shot นะครับ จากการเล่นโพสต์เฮ้ย แกก็มีเหมือนกันนะครับ คืออย่างที่ผมบอกไปแหละว่าด้วยไซส์แบบนี้และมีการยิงแบบนี้ทำให้เขาค่อนข้างโดดเด่นและน่ากลัวมากๆครับ จะมีส่วนส่วนหนึ่งนะครับที่หลายๆคนอาจจะพูดว่า เฮ้ย อันนี้มัน Kevin Durant หรือเปล่านะครับ เรื่องการยิงฮะ ไม่มีใครเถียงทางด้านของเรื่องจาบารีสมิธ แต่การที่จะไปเปรียบเทียบกับ เค ดี สิ่งที่เขายังด้อยกว่า เค ดี อย่างเห็นได้ชัดนะครับ นั่นก็คือการ handle หรือว่าการเลี้ยงบอลฮะ เดี๋ยวเราจะไปพูดเรื่องนี้ต่อในจุดเสียของจาบารีสมิธแล้วกันนะครับ เราพูดถึงเรื่องการยิงที่เหมือนจะไม่มีทางบล็อกได้ใช่ไหมครับ ผมก็ไปอ่านจากอีกคอลัมน์หนึ่งเหมือนกัน เขาก็วิเคราะห์ว่า เฮ้ย stroke ของจาบารีสมิธเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับ การที่เขาเอาบอลขึ้นเหนือหัวเนาะ แล้วก็ยิงมันทำให้ release point หรือว่าการปล่อยบอลตรงจุดจุดนั้นเนี่ยมัน clean นะครับ มัน smooth และมันยากที่จะบล็อกครับ อันนี้คือสิ่งที่ค่อนข้างโดดเด่นและและไม่ว่าจะไปสื่อไหนที่ผมหาข้อมูลมา เขามักจะพูดเรื่องนี้กันอยู่เสมอครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่น่าจับตามองมากๆว่า พอแกก้าวเข้ามาใน NBA แล้ว ไอ้เรื่องเรื่องนี้เนี่ย แกจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่ามันจะทำได้ดีมากๆนะ ส่วนถ้าใครถามเรื่องว่า เฮ้ย แกเป็น shot creator หรือเปล่านะครับ ไอ role ที่เป็น shot creator เนี่ย แกก็ตอนแรกอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนะครับ แต่ว่าก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามซีซั่น แล้วแกก็ค่อยๆพัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่โดดเด่นมากนะครับ ทีนี้ครับเราจะก้าวสู่อีกเรื่องหนึ่งฮะที่เป็นจุดดีของจาบารีสมิธนั่นก็คือเรื่องเกมรับฮะ อย่างที่บอกไปนะครับว่าทางด้านของจาบารีสมิธเนี่ยเป็น defender หรือว่าเป็นคนที่ป้องกันแล้วมีความอเนกประสงค์ค่อนข้างมากครับ ไม่ใช่แค่ความอเนกประสงค์ครับ เรื่องการที่แกเนี่ยนะฮะมี energy ด้วยในการเล่น ตั้งใจที่จะต่อสู้จริงๆนะครับ บินไปทั่วเลยครับ ตลอดทั้งคอร์ตเอ้ย ฉันจะเอา ฉันจะเอานะครับ fight screen ด้วยนะครับ rotate เข้าไปช่วยในใต้แป้น แล้วสิ่งที่เด่นของแกเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่อง off ball มากนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องการ on ball แล้วก็ help defense ซะมากกว่านะฮะ แต่อีกเรื่องหนึ่งฮะที่หลายๆ คนผมว่าหวังจาก big man ในยุคยุคนี้ครับ อาจจะไม่ใช่การ protect the rim ที่มากขนาดนั้น แต่เป็นการ switch หรือว่าการไปปิด position อื่นนั่นเองนะครับ แล้วด้วยการที่แกมี size นะครับ มีความ versatility แล้วก็ mindset แบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้โปรไฟล์ของ Jabari Smith เนี่ย มันค่อนข้างดีในการที่จะเป็นผู้เล่น two way player ในอนาคตนั่นเองครับ แต่นี่คือส่วนหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกอีกนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการ defense ของแก อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราจะมาเจาะลึกกันอีกนิดนึงเรื่องเกมรับของ Jabari Smith Junior นะครับ ถ้าไปค้นหาข้อมูลจาก ซี บี เอส Sport เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเป็น versatile and mobile as a defender his size นะครับ ก็คือ เฮ้ย แกเป็นคนที่ versatile นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างคล่อง ค่อนข้างว่องไวเลยทีเดียวนะฮะสำหรับไซส์แก ทีนี้ก็อย่างที่บอกครับ แกสามารถสวิชไปถึง wing ได้นะครับ หรือว่าไปปีกปิดปีกได้อะอย่างเช่นสวิชไปเจอทางด้านของ Andrew Wiggins อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถป้องกันในโซน perimeter ได้ค่อนข้างดีพอสมควร ทีนี้ผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ ซึ่งก็มาจาก เอส บี Nation ฝั่ง Indiana Pacers เว้ย ซึ่งอันนี้เขาก็วิเคราะห์ Jabari Smith เผื่อเผื่อได้ draft เนาะเผื่อได้ draft Jabari Smith นะผมก็ไปอ่านมาคือ เขาก็เขียนไว้ครับว่าสิ่งที่พอใจหรือว่าชอบทางด้านของ Jabari Smith Junior มากที่สุดเนี่ยมี สอง อย่างครับ นั่นก็คือวินัยในเกมรับครับ คือไอ้วินัยในเกมรับเนี่ยคือแบบแกไม่ได้เป็นคนวู่วามในเกมรับขนาดนั้นไม่ได้แบบกูจะเอากูจะเอาเวอร์ขนาดนั้นคือแกมี energy ถูกปะแกแบบว่าพร้อมที่จะเล่นเกมรับ แต่แกไม่ได้เกินเลยในเกมรับไปแบบเฮ้ยจะ steal เฮ้ยมาแล้วจะบล็อกอะไรไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าแกเป็นคนที่มีวินัยในเกมรับ ค่อนข้างทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ถูกที่เหมาะที่ควร แม้ว่าจะโดนสวิชหรือว่าไปปิดตรง perimeter ก็ตามนะครับ อันนี้คือเรื่องที่ เอส บี Nation เขาบอกมา อันนี้คือเรื่องแรกเนาะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งคืออะไรครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการมาปิดการเป็น point of attack point of attack คืออะไรก็คือ มันคือตำแหน่งในเกมรุกนะ ถ้าให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ก็คืออ่ะถ้าทางด้านของ Jabari Smith Junior ไปเล่นเป็นเซนเตอร์ เราต้องเจอกับ Golden State Warrior ปุ๊บนะครับ ทางด้านของ Curry เรียกลูนี่มาสกรีนแล้วสวิชนึกภาพออกปะแล้วทางด้านของทีมทีมหนึ่งอ่ะที่ได้ Jabari Smith ไปเล่นสวิชปุ๊บ ทางด้านของสมิธครับก็จะต้องสวิชไปปิดเคอรี่ซึ่งสมิธค่อนข้างทำได้ดีในเรื่องที่จะปิดคนที่ถือบอลอยู่ เออ คนที่ถือบอลแล้วเป็นตำแหน่งการ์ดหรือว่าเป็นเป็นตัว attack หลัก อ่ะ ใช้คำนี้ดีกว่านะครับ ทางด้านของ Jabari Smith ทำได้ดีในตรงนี้ในระดับของ เอ็น ซี เอ เอ หรือว่าในระดับ college แต่ก็มีหลายคนครับ สื่อหลายคนก็บอกว่า เฮ้ย ไอเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีของแกเลย แกสามารถ contain point guard หรือว่า shooting guard ที่เป็นคนถือบอลได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ ไม่ได้แย่ แล้วถ้าจะไปเล่น switching เนี่ย ก็ไม่ใช่option ที่แย่ของ Jabari Smith Junior สักเท่าไหร่นักนะครับนอกจากนี้อย่างที่ผมบอกว่าการเป็น help defender ของแก หรือว่าตัดมาจาก backline อะไรอย่างเงี้ย แกก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นไอ้สองเรื่องนี้แหละทั้งเรื่องการมีวินัยในเกมรับนะครับ แล้วก็เรื่องการปิดการสวิชหรือว่า point of attack อย่างเงี้ย เฮ้ย Jabari Smith ค่อนข้างโชว์ให้เห็นแล้วครับว่าแกโอเคมาก ๆ ในเรื่องนี้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างครับ ขอย้อนกลับไปในข้อดีก่อนที่ผมทิ้งไว้ว่า เฮ้ย แกเหมือนจะถูกเปรียบเทียบกับ เค ดี นะว่า โอ้โห แกเล่นโพสต์แล้วก็สร้างการยิงเองได้นะครับ เล่นตรง low post high post นะครับ หรือแม้กระทั่งขึ้นอยู่ดีปั๊บ จับบอลยิง สาม คืออย่างที่บอกครับ แกเป็น shooter ที่ดี create shot เองได้ แล้วแล้วแกสูงอะหกฟุตสิบยิงนู่นยิงนี่ตรงไหนก็ได้อะนะครับ ทีนี้สิ่งที่มันทำให้ เหมือนจะเห็น Kevin Durant แต่ก็ไม่เห็นคืออะไรครับ มันคือการ handle ball นะครับ อันนี้แหละคือคือจุดที่สำคัญนะครับ รวมถึงแกไม่สามารถที่จะทำตัวเองให้ต่ำเวลาข้ามได้ อันนี้มันมันฝึกกันได้เว้ย ผมเชื่อว่ามันฝึกกันได้ แต่ว่าผมไปอ่านจากหลาย ๆ ที่มันพูดถึงประเด็นเดียวกันเลยฮะ มันพูดถึงประเด็นเดียวกันเลยว่า ถ้าเขาข้ามได้ดีกว่านี้ หมายถึงเอาตัวให้ต่ำกว่า defense อะนึกภาพออกไหมเวลาเราจะข้ามเราต้องพยายามทำตัวให้ต่ำกว่า defense เพื่อที่จะข้ามไปได้ถูกไหมรวมถึงเลี้ยงบอลให้ดีกว่านี้นะครับ มันจะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับจาบารีสมิธมาก ๆ นะครับ ซึ่งไอ้ตรงจุดนี้แหละเควินโอคอนเนอร์เขาเลยเอาไปเปรียบเทียบครับกับไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เพราะว่าไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ยิงดีนะครับทำแต้มดี cut ใช้ได้ แต่มึงเลี้ยงบอลไม่คล่อง นั่นแหละมันเลยทำให้ว่า เออทำไมเขาถึงไปเปรียบเทียบกับ เอ็ม พี เจ นะครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ผมขอเจาะลึกตรงนี้นิดนึง เพราะว่าไปอ่านมาค่อนข้างเยอะก็เลยแบบอยากจะสรุปมาให้นะครับ คือทางด้านของ Jabari Smith Junior เนี่ยครับ จาก เอส บี Nation เหมือนเดิม เขาก็จะเขียนไว้ว่าอ่ะ stock down ก็คือเรื่องไหนที่ Jabari Smith รู้สึกว่าคนวิเคราะห์รู้สึกว่า เฮ้ย มันยังไม่ดี นั่นก็คือ putting opposing defense in rotation นะครับ ไอ้คำคำนี้มันหมายความว่าอะไร อย่างที่ผมบอกไปแล้วเนาะ แกยิงดี แกเล่นโพสแล้วก็ยิงดี แต่ทุกคนลองนึกภาพสิครับว่า ให้ทางด้านของคริสตัปพอซิงกิสนะครับ มาเล่นโพสถูกปะให้คริสตัปพอซิงกิสมาเล่นโพสแต่ถ้าคริสตัปเล่น post one on one อะแล้วยิงอะไรอย่างเงี้ยในพื้นที่ mid range แน่นอนว่าสมัยนี้มันไม่ใช่แบบ best shot อยู่แล้ว หรือว่ามันไม่ใช่ good shot selection ขนาดนั้นอยู่แล้วในเมื่อคุณยิง mid range ถูกไหมทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าคุณยิงแต่คุณข้ามไม่ได้อะฮะ อีกฝั่งมันก็จะไม่มีการ rotate นึกภาพออกไหมคือคือเอาคุณก็ยิงไปดิ ผมให้การ์ดของผมไปปิดก็ได้อะถ้าถ้าลองลองนึกในเชิงคริสแตปนะครับไม่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้กำไม่ได้กำลัง discredit ทางด้านของคริสแตปนะ เรากำลังจะพูดถึง fact ว่ามันเป็นยังไง อย่างเช่นให้คริสแตปมาใช่ไหมทีนี้ปุ๊บเอาผู้เล่นที่ตัวเล็กกว่าไปปิดก็ได้อาจจะไม่ต้องถึงขั้นการ์ดแต่เป็น forward size กลางๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แค่ contain ไม่ให้ทางด้านของคริสแตปเนี่ยนะครับ ข้ามได้แล้วก็ force เขายิง สอง แต้มแค่นั้นก็จบแล้วถูกปะแล้วก็ไปวัดกัน ซึ่งมันจะคล้ายๆกับกรณีของจาบารีสมิธครับ โอเค แกยิงได้ แกยิงค่อนข้างแม่น แต่ถ้าพูดถึง สอง แต้ม post play แล้วไม่ใช่ good shot เนี่ย มันก็ is okay ป่ะวะ ถูกไหม คือตอนที่ทางด้านของนักวิเคราะห์ของ เอส บี Nation เนี่ยเขาก็เขียนไว้ว่าในช่วงที่จาบารีสมิธเล่นใน เอ็น ซี เอ เอ ใช่ไหมก็มีหลายครั้งครับที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยยอมให้การ์ดมาปิดจาบารีสมิธเลยนะเว้ย แล้วการ์ดมาปิดจาบารีสมิธตรง high post top of the key อย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเลี้ยงบอลไม่ค่อยได้เว้ย การ attack to the rim ของเขาอ่ะมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้น ก็ single coverage ไปดิ ปิดตัวเดียวไป แต่ถ้า Jabari Smith ข้ามได้ สามารถทำตัวให้ต่ำได้ และมีการเลี้ยงบอลที่ดี พอเขาข้ามตัวเล็กไป ตัวใหญ่จะมาช่วย เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ ผู้เล่นอีกคนหนึ่งจะว่าง มันจะกลายเป็นสถานการณ์ สี่ ต่อ สาม ในทันที นี่แหละครับ คือจุดที่สำคัญมากๆครับ จุดที่สำคัญมากๆในเรื่องนี้ แต่อย่างที่บอกครับ แกเพิ่งจะอายุเท่านี้เองอะนะครับ เพิ่งจะเข้า draft มาเอง ยังมีเวลาให้พัฒนาอีกเยอะครับ แต่นี่คือเรื่องที่เป็นจุดอ่อนของ Jabari Smith ในตอนตอนนี้ไง ส่วนเรื่องถัดมาก็คือการส่งของแกครับ บางทีแกอาจจะภาษาอังกฤษเขาใช้เรียกคำว่า blind เนาะก็หรือก็คือตาบอดอะแบบบางทีมองไม่เห็นเพื่อนอะไรเงี้ย หรือบางทีโดน double team ปุ๊บอ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะเสีย turnover คือ court vision แกต้องดีกว่านี้ รวมถึง handle ต้องดีกว่านี้ อย่างที่ผมบอกไปแล้วใช่ไหมนะครับอ่ะโอเค อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ แต่ว่ามันพัฒนาได้เนาะมันพัฒนาได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเรื่อง rim protection ฮะ อย่างที่ผมบอกไปว่า เฮ้ย แกอาจจะไม่ใช่ rim protector ที่ดีเหมือนแบบ Myles Turner อะไรเงี้ย คงไม่ใช่นะครับ คือตัวแกเนี่ยไม่ได้มีการป้องกันในใต้แป้นที่แบบเทพขนาดนั้นนะครับ จากสถิติการบล็อกหรืออะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็อาจจะยังพิสูจน์ไม่ได้มากในเรื่องนี้ ถามว่าทำไมครับ เพราะว่าตอนที่แกเล่นให้กับ Auburn University นี่นะครับ มีคนที่เล่นเป็นเซนเตอร์แล้วเป็นหน้าที่shot blocker อยู่ใต้แป้นแกอีกทีหนึ่งอยู่แล้ว แกอาจจะไม่ต้องรับหน้าที่ในเรื่องนี้มากก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่แกก็จะไปปิด perimeter หรือว่าปิดตำแหน่ง สี่ ของตัวเองอยู่แล้วนั่นแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องรอการพิสูจน์อีกทีนั่นเองนะครับ และมาถึงเรื่องสุดท้ายครับ ในตอนตอนนี้ที่ผมอัดอยู่นะครับ หลาย ๆ สื่อคาดการณ์กันว่าเขาอาจจะเป็น number one draft pick ครับ คือทางด้านของ Jabari Smith Junior เนี่ย ตอนแรกเขาอยู่ใน top ห้า ถูกไหม หลัง ๆ เลื่อนขึ้นมาเป็น top สาม ครับ และตอนนี้มีแววว่าจะเป็น draft อันดับหนึ่งแล้วด้วย หลังจากที่มีการจับลอตเตอรี่ไปเนาะว่าใครได้อันดับ หนึ่ง ใครได้อันดับ สอง กันบ้างใน NBA นะฮะ ก็ดูจากคลิปนี้แล้วนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเข้ามาแชร์กันได้นะครับ เข้ามาแชร์กันได้เนาะ ก็เดี๋ยวไว้รอดูกันวัน draft ว่าแกจะไปอยู่กับทีมไหนนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับที่รับชมกันมา ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อๆไปในซีรีส์นี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ อย่าลืมสมัครกันเป็น Membership กันด้วยสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ